เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับผมบิ๊กอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแชมเปี้ยนที่ได้
I alone decide my fate.
ชื่อว่าเป็นมะเร็ง ของ LOL กันเลยทีเดียว ใน LOLPC นะครับ Yasuo เนี่ยถือว่าเป็นแชมเปี้ยนที่เป็นมะเร็งมาก สาเหตุที่เป็นมะเร็งเพราะว่า เป็นแชมเปี้ยนที่คนนิยมเล่นนะครับ แต่ว่าเล่นแล้วเนี่ย เก่งก็เก่งไปเลย กากก็กากไปเลยนะครับ เพราะมันเป็นแชมเปี้ยนที่ต้องใช้ความสามารถหรือว่า step ประมาณหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งตัวแชมเปี้ยน Yasuo เนี่ยเป็นแชมเปี้ยน fighter นะครับ แล้วก็เป็น assassin ด้วยทำความเสียหายได้เยอะนะครับ ตัวทนความทนทานเนี่ยน้อยเท่า AD Carry เลย ความยากในการเล่นเนี่ยถือว่าเยอะมากเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดู passive skill ของ Yasuo กันนะครับ Yasuo เนี่ย passive skill ของเขาเนี่ย ก็คือ เขาเรียกว่าเป็นโล่ลม ผมเรียกว่าเป็นโล่ลมแล้วกันนะครับ เวลาเขาวิ่งนะครับ ถ้าเขาเคลื่อนที่อยู่เรื่อยๆนะครับ เขาจะเก็บเกจ ข้างล่างหลอดเลือดนะครับ เกจเต็ม100เมื่อไหร่นะครับ เขาจะได้โล่ป้องกันการโจมตีหนึ่งครั้ง เป็นโล่แห่งลม ป้องกันการโจมตีหนึ่งครั้ง ไม่ว่าจะเป็น skill หรือว่าการโจมตีอะไรก็ตามนะครับ จะไม่ทำ damage ให้กับ Yasuo นะครับ หลังจากโดนไปแล้วเนี่ยโล่หายไปนะครับเราเวลา Yasuo วิ่งเนี่ยก็จะเก็บเกจขึ้นมาใหม่ พอเต็ม100ปุ๊บ ก็จะได้โล่ป้องกันการโจมตีหนึ่งครั้ง เป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ วนไปเรื่อยๆ skill หนึ่งนะครับ เป็น skill ฟันดาบไปข้างหน้านะครับ ก็ระยะโจมตีเนี่ยก็จะไกลกว่าการฟันปกตินิดหน่อย แล้วก็ทำ damage เพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็เก็บ stack 1 stack นะครับ stack ครบ2 stack นะครับ การปล่อย skill นี้ครั้งที่3เนี่ยจะกลายเป็นปล่อยพายุออกไปด้านหน้านะครับ ซึ่งค่อนข้างไกลเลย ระยะเนี่ยน่าจะพอๆกับระยะยิงของ AD Carry เลย skill 2นะครับ เป็น skill กำแพงลมนะครับ เมื่อใช้กำแพงลมเนี่ย เราสามารถเลือก จุดที่เราจะใช้กำแพงลมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างซ้ายขวา นะครับเมื่อใช้กำแพงลมไปแล้วนะครับ กำแพงลมจะอยู่ 4 วินาที แล้วก็ skill ที่เป็น skill ระยะไกลเนี่ย จะไม่สามารถผ่านกำแพงลมมาได้ ยกเว้น skill ulti ของบางตัว เช่น skill ulti ของลัก อันนี้ทะลุกำแพงลมนะครับ แล้วก็ skill 3นะครับ เป็น skill ที่ทำให้ Yasuo เนี่ยพุ่งเข้าหาศัตรู แต่มีข้อจำกัดคือจะไม่สามารถพุ่งเข้าหาศัตรูคนเดิมตัวเดิมได้ ต้องบอกว่าพุ่งเข้าหาศัตรูตัวเดิมได้แต่มี delay เวลาที่พุ่งเข้าหาศัตรูด้วย skill 3นะครับ ตัวศัตรูเนี่ยจะมี วงกลมๆเป็น delay นับรอบครับ ถ้าวงกลมๆนี้ยังไม่หายไป Yasuo จะไม่สามารถใช้ท่าที่ 3 พุ่งเข้าไปซ้ำได้แต่ศัตรูตัวเดิม สุดท้ายก็คือ ulti ของ Yasuo นะครับ Yasuo เนี่ย ถ้าเกิดว่า ศัตรูเนี่ยถูก skill อะไรก็ตามทำให้ลอยขึ้นนะครับแล้ว Yasuo อยู่ในระยะ กด ulti ปุ๊บ Yasuo เนี่ยจะแวบ ไปหาศัตรูที่ลอย ตัวนั้นหรือกลุ่มนั้นนะครับแล้วทำการฟันทำ damage เพิ่มนะครับ ก็จาก skill นี้ก็จะค่อนข้างดีนะครับแล้วก็จะเห็นบ่อยๆว่า Yasuo เนี่ยจะเอาไป combo กับตัวอื่นได้ดีเช่นวิ มาไฟ ซึ่ง ulti ทำให้ลอยได้นะครับหรือว่าแม้กระทั่งตัว Yasuo เองก็มี skill ที่ทำให้ลอยได้ก็คือ skill 1เมื่อเก็บ stack ครบ2 stack แล้วปล่อยครั้งที่3เป็นพายุคนที่โดนพายุจะลอยขึ้นนะครับ ซึ่ง Yasuo เนี่ย skill 4 skill ของ Yasuo ทั้ง skill 1 skill 3แล้วก็ skill ulti เป็น skill ที่ทำ damage หมดเลย โอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการเล่น Yasuo เนี่ย จะเล่นยังไงโอ้ผมลืมอีกแล้วผมลืมบอก เรื่อง rune กับเรื่อง set item ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมาใส่ให้ไว้ในท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ การเลือก อันแรกเลยนะครับที่แนะนำให้เลือกนะครับก็คือ Long Sword นะครับเพราะว่าเพิ่มพลังโจมตี ทำให้ Yasuo เนี่ย ใช้ skill ใส่แรง
I will not forget who I am.
ขึ้นแล้วก็ช่วย last minion ได้ดีขึ้น เห็นไหมครับพอเราวิ่งเต็มปุ๊บเราก็จะได้เกจขาวๆข้างล่างขึ้นมา หลอดหนึ่งอันนี้คือโล่แห่งลมนะครับ skill ที่แนะนำให้อัพ skill แรกนะครับก็คือ skill ที่1นั่นเอง ใช้แบบนี้ครับนี่ต่อแล้วก็ ถอยออกมาครับแล้วก็จะมี
One step ahead of the past.
delay มี stack 1เห็นไหมครับก็ใช้อีกครั้งหนึ่งครับ stack เป็น2แล้วเห็นไหมครับพอ stack เป็น2เนี่ยตัว Yasuo รอบๆจะมีลมขึ้นมาครับเพื่อให้รู้ว่าเราเก็บ stack ไปแล้ว ให้รู้ว่าเก็บ stack ครบแล้ว
I will not forget who I am.
และการ ใช้ครั้งต่อไปจะเป็นการปล่อยพายุไปข้างหน้า แบบนี้ครับ
No cure for fools.
เลเวล2นะครับ skill ที่แนะนำให้อัพนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้โดน ไม่ได้มาเลนเดียวกับตัวที่เป็น carry หรือว่าตัวที่โจมตีระยะไกลนะครับก็แนะนำให้อัพ
Justice.
skill 3แต่ถ้าอยู่ในเลนกับตัวที่เป็นตัวโจมตีระยะไกลก็แนะนำให้อัพ
That's a pretty word.
skill 2ไว้ก่อน
I alone decide my fate.
ทีนี้ skill 3ที่มันพุ่งเข้าไปอะครับ มันจะเป็น skill ที่
Just looking for a road home.
combo กับ skill 1 ได้ก็คือถ้าพุ่งเข้าไปปุ๊บแล้วกด skill 1ทันทีอะครับ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะใช้พลังแห่งลมฟันไปรอบๆตัวครับ แล้วก็ศัตรูจะลอยขึ้นด้วยถ้าเก็บครบ 2 stack
One step ahead of the past.
นะครับเดี๋ยวเราลองดูเราลองพุ่งเข้าไปหา อ้าวไม่ทัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บ stack ใหม่แล้วลองพุ่งเข้าไปดูครับ
I will follow this path until the end.
ว่าจะ เป็นอย่างไร โอเคครบ2 stack แล้ว ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ พอใช้ skill 3โดดเข้าไปแล้วกด skill 1นะตอนที่มี2 stack อยู่
No more running.
จะปล่อยพายุขึ้นมารอบๆแล้ว
This blade never gets any lighter.
ทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะครับ ก็เอาไว้ใช้ตามสถานการณ์นะครับถ้าเกิดว่า เราใช้ skill พายุใส่ศัตรูแบบไม่แม่นนะครับ ก็ใช้ skill นี้แทนได้ ใช้ step นี้แทนก็จะทำให้เรา โดนศัตรูแน่ๆ
Justice. That's a pretty word.
ทีนี้ Yasuo เนี่ยจะโหดก็ต่อเมื่อเขามีของในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเขาไม่มีของเนี่ยเขาจะไม่โหดเลย
No cure for fools.
เอาจริงมันก็ทุกตัวนะครับ ถ้า <laughs> ไม่มีของจะโหดได้ไงเนาะ
This blade never gets any lighter.
นี่ครับ ฟันป้าย เสร็จเป็นอย่างนี้นะครับนี่ฟันป้าย
I alone decide my fate.
ป้ายต่อพายุป้าย ไม่ได้เดี๋ยวโดนอันตี โอเค
I will not forget who I am.
นวดไปประมาณนึงแล้ว อย่างนี้น่าจะตายแล้ว
I will not die dishonorably.
แวบไปเลยครับ นี่ เพราะเรายังไม่มีของนะครับ damage ก็เลยยังทำได้ไม่เยอะเท่าไหร่ step Yasuo ก็จะประมาณนี้นะครับ Yasuo เนี่ยจะเก็บของไปเรื่อย นะ ครับแล้วก็จังหวะที่เราใช้
One step ahead of the past.
skill 1ตอด ฮีโร่ฝั่งศัตรูเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะใช้แค่ skill 1อย่างเดียวนะครับ จังหวะนัวเนียเนี่ยเรายังฟันซ้ำได้ แล้วก็มีจังหวะที่เราฟันก่อน แล้ว ใช้ skill 2ต่อได้ทำให้เราเหมือนโจมตีติดกัน2ครั้ง
I'll give you the easy way out. I will not forget who I am.
ก็ช่วยให้เราได้เปรียบขึ้น แล้วก็ Yasuo เนี่ยเป็นฮีโร่เป็นแชมเปี้ยนที่มี mobility ค่อนข้างสูง
I alone decide my fate.
เพราะมันมี skill พุ่งเข้าหา skill พุ่งเข้าหาเนี่ย
I will follow this path until the end.
มีข้อ เสียคือต้องมีศัตรูอยู่แต่มันจะพุ่งไปพุ่งมาแล้วทำให้ศัตรูสับสนได้นะครับ คือถ้า step ดีๆครับ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะแทบจะจับตัว Yasuo ไม่ได้เลย
Justice. That's a pretty word.
เพราะมันจะแวบไปแวบมาฉกไปฉกมา
I will not die dishonored. This blade never gets any lighter.
ไปเลย แล้วก็ใช้ skill แรกใส่ไปทีนึงนี่เป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ พอของเราโหดนะครับ damage มันก็จะเยอะขึ้นเองโดยธรรมชาติ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะตาย จาก damage ของ Yasuo อ้าวล่ะครับ step ก็จะประมาณนี้นะครับ อ้อลืมเลย มัน มี skill 2นะครับที่ยังไม่ได้ใช้ให้ดู
Sleep is for the guiltless.
คือ skill 2เนี่ยมันต้อง ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเป็นฮีโร่ที่โจมตีระยะไกล ก็จะเห็นชัดกว่านี้เนาะ
I alone decide my fate.
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองใช้ให้ดูก็ได้ครับเนี่ยมันเป็นกำแพงแห่ง
I will follow this path until the end.
ลมขึ้นมาครับ
The Rift Herald has spawned.
แล้วก็ ตอนที่เราปล่อยพายุเข้าไปแล้วใช้ ulti ตามเข้าไปเนี่ยอย่าใช้ ใน ป้อมของศัตรูนะครับเพราะว่าในระหว่างที่เรากำลังลอยตัวแล้วกำลังฟัน ศัตรูอย่างเมามันตาม action ของ ulti นั้น เราโดน damage ได้อยู่นะครับ
I will not forget who I am.
เพราะงั้นอาจจะต้องระวังนิดหนึ่งตรงนี้ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าจะทำให้เพื่อนๆได้ความรู้มากขึ้น แล้วก็รู้ว่า เราจะเล่น Yasuo ดีไหมเผื่อคนที่เห็น Yasuo แล้วโอ้โหมันเท่จังเลยอยา กลองซื้อ
This blade never gets any lighter.
ก็ ดูก่อนนะครับ ใจเย็นๆลองเล่นดูก่อนรอตัวสัปดาห์ ที่เขาแจกฟรี
I'll give you the easy way.
แล้วให้ลองเล่นดูก็ได้ครับจะได้รู้ว่าเราชอบเล่นตัวไหนตัวนี้หรือเปล่า แล้วก็มันเหมาะกับ skill ของเราหรือไม่
I will follow this path until the end.
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู
Victory!
เซต item แล้วก็ rune ของ Yasuo กันนะครับ เซต item ของ Yasuo นะครับอ้อลืมบอกไป
I alone decide my fate.
เลย Yasuo เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะนิยมไปเลนกลางนะครับ mid lane หรือไม่ก็ไป solo lane เซต item ของ Yasuo นะครับ ก็ ถ้าเป็นแบบไม่ติดตั้งเองเนี่ยก็จะมีเซตมาให้แล้ว2เซต ก็คือ Critical Fighter กับ Critical จอมต่อสู้ มันต่างกันตรงที่ Critical จอมต่อสู้เนี่ยจะไม่มีดูดเลือดครับ จะไม่มีไอเทมไว้ดูดเลือด แต่ว่าเขาจะใส่ rune แทน Critical Fighter นะครับ Yasuo จะเน้นไอเทมที่ติด cri แล้วก็เพิ่ม damage แล้วก็มี Blade Ruined King เพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วก็ดูดเลือดนิดหน่อยเพราะงั้นเนี่ยสำหรับผมนะครับ ผมชอบ Critical Fighter มากกว่า เพราะว่ามันทำให้ Yasuo เพราะมันทำให้ตอนที่เราเล่นเนี่ยมีดูดเลือดเนี่ยเราไม่ต้องกลับบ้านบ่อย แล้วเราก็มี damage ประมาณหนึ่งนะครับ rune เนี่ยที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้ Conqueror ที่เหมาะกับ Conqueror ที่เหมาะกับ Conqueror เนี่ยเพราะว่า rune Conqueror เนี่ยถ้าเราโจมตีโดยที่ skill ไม่ซ้ำกัน3 skill เนี่ยจะทำให้เกิด damage เพิ่มนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างเหมาะกับ Yasuo มากเลย แล้วก็ Domination นะครับ ก็เลือกเป็น Brutal จริงๆ ถ้าใครจะยื้อเกมยาวเลือกเป็น Grappling Storm ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำเพราะว่า Yasuo ส่วนใหญ่อะไม่ค่อยเล่นเกมยาวกัน ก็คือไม่ค่อย late game มันเป็นฮีโร่ที่อาจจะโหดได้ในระยะต้นๆ ระยะแรกๆ หรือกลางเกมเลย ไม่จำเป็นต้องรอ late game ค่อยโหดนะครับ ถ้า step เราไม่ได้แย่เกินไปจนตายบ่อยๆนะ แล้วก็ rune Resolve นะครับ ก็เลือกการฟื้นฟู มันจะช่วยให้ Yasuo ยืนเลนให้ได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็เหมือนเดิม Inspiration เลือก Sweet Tooth เพราะว่าในเลน Yasuo มันจะมี Honey Fruit อยู่ เวทนะครับ Yasuo เนี่ยพอไป solo lane เนี่ยเวทที่แนะนำก็คือ Ignite นะครับ เอาไว้เผาศัตรูจังหวะที่เราทำ damage ไปแล้วศัตรูวิ่งหนีเข้าป้อมเนาะเราจะได้ Ignite เผาไป หรือว่าเผา Ignite ก่อนแล้วค่อยเข้าไปบวกนะครับอีกอันหนึงก็คือแฟดอันนี้คือพลาดไม่ได้เลยฮีโร่ทุกตัวแทบจะเอาไปหมดนะครับ อีกเซตไอเทมหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเซตไอเทมนี้เน้น damage แบบจัดจ้านสุดๆ แล้วก็มี damage แล้วก็มีไอเทม Frozen Mallet ด้วย ซึ่ง Frozen Mallet เนี่ยทำให้ศัตรูติด slow ก็แปลว่า slow จาก Blade Ruined King แล้วเนี่ยยัง slow จาก Frozen Mallet ด้วยไอเทมเซตนี้เน้นการไล่ฆ่าศัตรูเป็น fighter แบบเปิด fight ยาวๆ ยืนนานๆ อะไรประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งไอเทมสุดท้ายเนี่ยทำให้ Yasuo เนี่ยมีพลังโจมตีพื้นฐานเพิ่มขึ้นอีก 5-10%ก็คือตีแรงขึ้น แล้วก็เพิ่มอัตรา critical กับความเร็วโจมตีด้วย Phantom Dancer แล้วก็เพิ่ม damage critical ด้วย Infinity Edge นะครับ ส่วน rune เนี่ย rune หลักเป็น Conqueror เหมือนเดิม แต่ว่า rune รองนะครับ เมื่อ Yasuo เนี่ยไม่ได้ออกไอเทมดูดเลือด ก็เลยเลือก rune เป็นแวมไพร์แทน เพื่อให้ได้รับการดูดเลือด 2% แล้วก็ rune Resolve ก็จะเปลี่ยนเป็น ไททัน เพื่อให้ได้รับ ค่าพลังชีวิต สูงสุดเพิ่ม แล้วก็จะได้ค่าพลังชีวิตสูงสุดเพิ่มจากการที่เราฆ่าแชมเปี้ยน ตัวละครบางตัวด้วย ซึ่งอันนี้ ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ แต่จะเลือกการฟื้นฟูเหมือนเดิมก็ได้นะไม่ติด rune Inspiration นะครับ ก็แนะนำ Sweet Tooth เหมือนเดิม เพราะ Yasuo เนี่ยที่ต้องเลือก Sweet Tooth เพราะว่ามันได้เงินใช่ไหมครับ Yasuo เนี่ยก็จะออกเงินให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ของจะได้โหด เราจะได้ ไปบวกไป fight ได้ ไปเปิด fight ได้ ไม่งั้นเนี่ยถ้า Yasuo หาเงินช้า ฟาร์มเงินช้าของจะ สู้ใครไม่ได้เลย แล้วจะเปิด fight ลำบากมาก เพราะ Yasuo เป็นตัวที่ตัวบางมาก แล้วก็ตายง่ายมากนะครับ โอเคครับ จบกันไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อยากเป็นกำลังใจให้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญเลยคือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ